นกงอแงทุกวัน แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆ แล้วเขาไม่ได้งอแงเพราะนิสัยเสียเลยนะ นกงอแงเพราะเขากำลังต้องการอะไรบางอย่าง แต่พูดเป็นภาษาคนไม่ได้ ก็เลยใช้การร้อง การเรียก การปีนหัวเอา นี่คือเหตุผลหลักๆ ว่าทำไมนกถึงงอแงนะคะ อย่างแรกก็คือต้องการความสนใจจากเรา นกเป็นสัตว์สังคมมาก พอเหงานี่งอแงทันที บางตัวร้องเรียกเหมือนแม่จะหายไปตลอดนะคะ อย่างที่สองก็คือเขารู้สึกไม่ปลอดภัย มีเสียงดัง คนแปลกหน้า ของใหม่ในบ้าน นกจะงอแงเพื่อบอกแม่ว่า
แม่หนูกลัว
อย่างที่ 3 ก็คือเบื่ออะของเล่นเดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิม นกสมองไวค่ะ ถ้าไม่มีกิจกรรมอะ
งอแงทันที
อย่างที่ 4 คือต้องการอะไรสักอย่าง จะกิน จะนอน จะออกจากกรง อยากปีน อยากเกาะ นกงอแงเพราะต้องการให้แม่ตีความค่ะ อย่างที่ 5 รู้ว่างอแงแล้วแม่ยอม อันนี้โดนสุดเลยนะ นกเขาฉลาดมากนะคะ ถ้างอแงแล้วได้ผล เขาจะใช้วิธีนี้ตลอดค่ะ สรุปง่ายๆ นกงอแงเพราะเขารู้ว่าเราคือคนของเขา เขาไว้ใจเรา เขาพึ่งเรา เขาอยากให้เราอยู่ใกล้ๆ งอแงบ้างก็ธรรมดาของเด็กขนฟูอะค่ะ ขำๆเหนื่อยๆ แต่ก็รักที่สุดอยู่ดี เดี๋ยวมีคลิปต่อนะ 5 วิธีหยุดนกงอแงแบบเราไม่ต้องดุด้วย